สวัสดีค่ะสิริวัฒนาเล็กสุวัฒน์ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master Class นะคะวันนี้ได้รับหัวข้อในพูดในเรื่องของความสุขค่ะพลาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเอจะเล่าให้คุณฟังถึงเรื่องของเคล็ดลับต่างๆถ้าคุณเข้าใจ2จุดนี้นะคุณจะสร้างความประทับใจให้กับทุกคนและไปที่ไหนๆใครๆก็รักคุณน่าสนใจนะคะคลิป30นาทีมีเวิร์กช็อปด้วยและเป็นเวิร์กช็อปที่เป็นตัวของคุณเองพบกันนะคะ3คลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นคลิปที่ทำให้คุณเนี่ยอัปเกรดความสุขของคุณเนี่ยไปอีกเลเวลหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมอาจารย์นเรศ ล้วนไพรินทร์ครับที่ปรึกษาด้านพัฒนาภาวะผู้นำครับช่วยให้คนทำงานอย่างมีความสุขและได้ผลลัพธ์นะครับประสบความสำเร็จในชีวิตครับผมจะมาเล่าสู่กันฟังครับถึงประสบการณ์ของผมเราจะดึงมาที่เป็นแก่นสาระสำคัญเลยถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยเป็นเหมือนรากแก้วเลยนะครับที่คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยแต่การนำไปใช้ต้องปรับประยุกต์ให้เหมาะสมครับถ้าท่านยังคิดแบบเดิมทำแบบเดิมผลลัพธ์ก็อาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ มิกิพาเมลีค่ะ ปัจจุบันมิกิเป็นวิทยากรที่เชี่ยวชาญด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์และการสื่อสารค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของ New Normal ค่ะ เป็นวิถีของคนจริง ในช่วงที่ผ่านมาเข้าใจเลยค่ะว่าผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยต้องเจออะไรกันบ้าง และสิ่งนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่มิกิอยากที่จะนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ มีพฤติกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับทุกคนเลยโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจ เรายิ่งต้องปรับตัวกันให้มากขึ้น จะมีผลกับชีวิตเราต่อไปในอนาคตยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ